Lesbian ในวังหลังมีจริงไหม วันนี้อ๋องมีคำตอบครับ สวัสดีครับอ๋องนะครับจากช่อง TeaTime และ All Around China ก็เชื่อว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเฮ้ยมันมีการตีฉิ่งหรือว่ามีความสัมพันธ์หญิงหญิงผู้หญิงกับขันทีในวังหลังนะครับว่าแต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีจริง ๆ หรือเปล่าแล้วทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาว่ายังไง วันนี้อ๋องมีคำตอบครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูว่ามันมีจริงไหมในประวัติศาสตร์เนี่ยเรามาดูเคสตัวอย่างกันก่อน เคสตัวอย่างเนี่ยขอยกมาจากเรื่องหรูอี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีฉากหลาย ๆ ฉากเลยละครับที่พระสนมลิ่งเฟยเนี่ยดูมีความสัมพันธ์แบบ มากกว่าแบบอะไรครับเกินเลยขอบเขตนะโดยเฉพาะกับจิ้นจงกงกงนะครับหรือว่าขันทีเนาะเราก็จะเห็นว่าแบบอุ๊ยมันดูมีความสวาทผิดปกติจังเลย ว่าแต่คำนี้เนี่ยมันมีจริงๆไหมครับหรือว่าเอ๊ะบางคนก็จะบอกว่าเพราะว่าซีรีส์เนี่ยแต่งมาเฉยๆอยากให้มันดูแบบมีสีสันแต่ต้องตอบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ครับ ทีนี้นะครับคำนี้เนี่ยมีจริง ๆ ครับคำนี้จะใช้คำว่าตุ้ยฉือนะครับตุ้ยฉือเนี่ยจะแปลว่ากินกันกินกันยังไงเรามาดูกันครับต้องอันนี้ต้องค่อย ๆ อธิบาย เราต้องบอกว่าในจีนปัจจุบันเนี่ยคำว่าตุ้ยอะครับจะแปลว่าต่อ เช่น ความดีที่มีต่อเธออะไรอย่างเงี้ยsomething to something อะนะครับถูกอันนี้ก็คือตุ้ยฉือเนี่ยในปัจจุบันเราจะได้ยินคุ้นกับคำว่าฉือวู่นะครับซึ่งฉือวู่เนี่ยก็จะหมายถึง food หรือว่าอาหารนั่นเอง ทีนี้ตุ้ยฉือเนี่ยเราจะแทรกนิดนึงว่าจีนโบราณมันจะดิ้นได้นิดนึงบางทีนามจะเป็น verb เนี่ยสรุปคือตุ้ยฉือเนี่ยมันหมายถึงว่าการนั่งทานข้าวต่อหน้ากันครับเหมือนเราแบบอ๋องนั่งตรงนี้เพื่อนๆนั่งข้างหน้าอันเนี้ยคือตุ้ยฉือละแล้วทีนี้คำว่าตุ้ยฉือไอการมานั่งกินข้าวกันเนี่ยแล้วทำไมอยู่ๆมันหมายถึงแบบ Lesbian ได้ครับ เรามาดูกันต่อครับ ซึ่งคำนี้นะครับก็มีบันทึกจริงๆในประวัติศาสตร์ แล้วก็บอกว่าไอ้คำว่าตุ้ยฉือเนี่ยมีชัดมากในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ อันนี้ก็แทรกอีกแล้วว่า เวลาเราดูประวัติศาสตร์อะครับการที่เราไปค้นพบหลักฐานที่มันเป็นวรรณคดีหรือว่าพงศาวดารเนี่ยเขาบอกว่ามันถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับ แล้วความน่าเชื่อถือนี่ก็ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนว่าเป็นการบันทึกคำที่เขาใช้จริง ๆ ในประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้ตุ้ยฉืออะครับจริง ๆ ตอนแรกเนี่ยมันจะหมายถึงแบบเป็นพระสนมกับพระสนมก่อน แล้วตอนหลังเนี่ยไอ้คำนี้เนี่ยก็เริ่มใช้ขยายครับเป็นระหว่างพระสนมกับขันทีด้วย ว่าแต่ว่าที่มาของคำนี้เนี่ยมันเป็นมายังไงครับ เราอาจจะต้องรู้background นิดนึงว่าสภาพแวดล้อมในวังหลังตอนนั้นเป็นยังไงแทรกนิดนึงว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังว่า 1 วันพระสนมทำอะไรบ้างเนี่ยก็ไปตามฟังได้นะครับอ๋องแปะไว้แล้ว คืออย่างนี้ครับเวลาพระสนมเข้าวังไปแล้วเนี่ยกฎในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยถือว่าเข้มงวดมากๆ แล้วบางทีเนี่ยพระสนมหลายคนเราก็จะทราบกันดีนะครับบางคนไม่ทราบก็บอกตอนนี้เลยนะครับว่าบางคนเนี่ยจะเป็น introvert ครับ introvert คืออะไร คือเขาไม่อยากมีปัญหาครับ คือดังนั้นการไม่อยากมีปัญหาสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือว่าอยู่ในตำหนักตัวเอง แล้วก็แบบอยู่กินเล่นกับขันทีกับนางกำนัลอะไรใช้ชีวิตกับตัวเองอะครับ เพราะว่าการที่แบบเดินออกไปเตร็ดเตร่เนี่ยบางทีก็สร้างประเด็นได้หรือว่ามีเรื่องได้ ดังนั้นก็จะมีพระสนมบางคนครับตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ใน วางตัวเองตำหนักตัวเองไปเลย ฉันจะได้ไม่ต้องยุ่งกับใคร แล้วใครก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนั่นเองนะครับ ที่นี่ครับทุกคนเวลาที่เราอยู่ตำหนักเหมือนใช้ชีวิตกับตัวเองมากๆอะครับ มันก็จะเกิดความ depression ครับหรือความซึมเศร้าเล็กๆอะครับว่ามันก็จะแบบว่าเฮ้ยเราต้องการที่พึ่งทางใจเว้ยเหมือนเราแบบอยู่คนเดียวทั้งวันนะทุกคนแค่อยู่วันเดียวอะ ก็มีความแบบประสาทจะกินแล้วถูกปะมันก็จะมีความเหงาๆนิดนึง ดังนั้นเนี่ยทางออกที่แก้ปัญหาก็คืออะไรครับ ก็ ขันทีครับ ทีนี้นะครับบางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวพระสนมทำไมเขายังชอบขันทีอยู่ขันทีไม่ใช่คนที่ตัดไปแล้วหรอ ก็ต้องบอกว่าร้อยละ 95ถึง99เนี่ยถูกตัดไปแล้วนะครับ แต่อ๋องก็เคยเจอเคสที่ว่าแบบมันก็มีคนที่เหมือนจะไม่ได้ตัดอะแล้วก็หลุดเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรายังไม่พูดถึงขันทีเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือจุดนั้นนะครับคิดว่าแบบเวลาคนมันเหงาอะอะไรมีอะไรมันก็คงต้องแบบไปก่อนแล้วนึกออกปะทุกคนขันทีอะบางคนเขาก็น่ารักอะครับแบบเขาก็เซิร์ฟนายเขาแบบรับใช้เต็มที่อะมันก็มีเหรอที่แบบว่าถ้าเราพูดถึงจิตวิทยาครับแบบ สมมติเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาทำดีกับเราทุกวันเนี่ยมันก็แล้วถ้าหน้าตาอาจจะแบบว่า ไม่ได้หล่อกำยำบึกบึนมากแต่ว่าหน้าก็จะขาวแล้วก็เรียวใช่ไหมครับก็คือดูเป็นผู้ชายอ่อนหวานอะคืออ๋องก็รู้นะครับว่าบางคนน่าจะชอบผู้ชายหวานๆอย่างเงี้ยครับแบบแนวซีรีส์ปัจจุบันอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นไปได้เนาะดังนั้นการที่แบบว่ามีขันทีในตำหนักตัวเองมารับใช้มันก็อาจจะทำให้พระสนมหวั่นไหวได้จริงๆครับ ทีนี้นะครับกฎในวังหลังเนี่ยเขาก็มีกฎว่าจริงๆแล้วว่าขันทีหรือว่านางกำนันน่ะไม่สามารถมาทานข้าวร่วมโต๊ะได้แบบที่เราดูในซีรีส์อะครับชัดมากเลยอย่างเรื่ององค์หญิงกำมะลอเนี่ยก็มีพูดเลยว่านางกำนันเนี่ยจะต้องยืนเฝ้านะครับแล้วก็แบบไม่มีสิทธิ์นั่งก่อนไม่ต้องนั่งทีหลังรอให้แบบองค์หญิงหรือว่านางสนมเนี่ยทานข้าวเสร็จแต่ว่ามันก็จะมีการปิดประตูครับปิดประตูทำอะไรไม่ได้ยังไม่ได้ทำอนาจารนะครับหรือทำก็ไม่รู้นะแต่ก็คือว่าเวลาถ้าเขาจะเอาขันทีมานั่งทานข้าวหรือว่าแบบนางกำนันมานั่งทานข้าวอ่ะคือสมัยก่อนก็ไม่มีกล้อง CCTV วงจรปิดใช่ไหมครับมันก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับก็แค่ปิดประตูวังล็อกประตูไม่ให้แบบคนเข้าอะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากที่ปิดประตูแล้วนะครับแน่นอนว่าทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ <laughs> สิ่งที่ชัวร์ก็คือว่ากินข้าวแล้วครับเพราะถ้าไม่ชัวร์มันก็คงไม่มีคำว่าตุ้ยฉือมานะครับทีนี้นึกออกป่ะว่าสมมุติว่าคนนี้ชอบผู้ชายก็อาจจะเป็นขันทีแต่ว่าถ้าเราแบบมีความรู้สึกกับผู้หญิงเนี่ยก็เอานางกำนันมาแทนหรือว่าบางทีเนี่ยก็เป็นอะไรครับชวนพระสนมกันเองเนี่ยแหละครับซึ่งเคสจริงๆเคสแรกที่มาเนี่ยอาจจะพูดวนไปวนมาโทษทีนะครับก็คือมาจากแบบพระสนมกับพระสนมนั่นเองครับก็แบบว่าเจี๋ยเม่ยไงแบบความสัมพันธ์พี่สาวน้องสาวแต่พอไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ก็พัฒนาการเริ่มไม่ใช่แค่กินข้าวละสรุปคั่นรายการนะครับก็คือคำว่าอะไรครับไอความสัมพันธ์นี้ก็เกิดจากการที่เหงานั่นเองแล้วก็กินข้าวไปด้วยกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนากันเนาะเกิดเป็นความโรแมนติกแล้วก็แบบโอ้เติมเต็มหัวใจกันในวังหลังนั่นเองครับว่าแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยก่อนราชวงศ์ชิงเนี่ยเป็นพันๆปีเนี่ยมีไหมทุกคนคิดว่าไงครับ 3 2 1 มันก็ต้องมีแน่นอนครับ ซึ่งหลักฐานจะมีดังนี้ โดยหลักฐานที่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็คือฮั่นชูหรือว่าหนังสือสมัยฮั่นเนี่ยก็คือมีการบันทึกบอกเลยนะครับว่าในวังเนี่ยมีผู้หญิง2คนที่ชื่อฝางกับกงเนี่ยมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นนะครับ ก็คือว่าถึงแม้สมัยฮั่นจะไม่ได้มีการบันทึกเรื่องราวของผู้หญิง2คนนี้อะไรมากมายเนี่ยแต่มันก็อนุมานได้ละว่าเฮ้ยตั้งแต่ฮั่นเนี่ยมันมีแล้วนะเผลอๆก็มีอาจจะมีมาก่อน แต่ว่าแบบมันไม่ได้มีการบันทึกอะครับ แต่ก็คือฮั่นนี้ชัดเจน ฮั่นนี้จะเป็นจุดกำเนิดของอะไรทุกอย่างมากครับทุกคนไม่ว่าจะเกย์ Lesbian คือเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นช่วงที่ศาสนาพุทธเข้ามาครับ ดังนั้นกรอบเพศเดิมๆเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างจะเริ่มกระส่ำกระส่ายแล้วก็แตกซ่านนะครับ ดังนั้นมันก็เลยมีการแบบเอ้ยมีความสัมพันธ์แปลกๆที่แบบคำว่าแปลกของอ๋องนี้ก็คือว่าไม่ใช่ชายหญิงนะครับ ไม่ว่าจะชายชายหญิงหญิง ความสัมพันธ์แบบชายกับขันทีหญิงกับขันทีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นหมดเลยครับ ทีนี้ก็มีคำถามอีกนะครับว่าอ้าวขันทีเนี่ยถือว่าเป็นกระเทยไหมแล้วยังเป็นผู้ชายไหมก็คือขันทีเนี่ยเขายังถือว่าเป็นผู้ชายนะครับคือจริงๆมัน ขันทีเนี่ยอาจจะไม่ จะจัดอยู่ใน LGBTQ ก็ไหมก็ไม่รู้เพราะว่าก่อนที่จะมีการนิยามคำนี้เนี่ยขันทีก็คือมีมาก่อนแล้วนะครับมีมาตั้งนานแต่อ๋องก็เลยคิดว่าขันทีก็คือขันทีครับตอบเหมือนกำปั้นทุบดินแต่หมายความว่าแบบคือเขาเป็นคนที่โดนตัดก็จริงอะทุกคนแต่เขาก็ยังมีความต้องการความแบบยังมีความรู้สึกที่อยากเติมเต็มความเป็นชายอยู่นะครับอย่างกรณีของอันเต๋อไห่หรือว่า ขันทีที่เป็นแบบคนสนิทของซูสีไทเฮาเนี่ยก็มีการแต่งงานจริงๆในกรุงปักกิ่งนะครับซึ่งเราอ่านตอนแรกเราก็งงแบบเฮ้ยขันทีมีการแบบไปแต่งงานได้ด้วยเหรอคำตอบก็คือมีครับเพราะเขายังเป็นหลักฐานอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนว่าขันทีเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นชายทางจิตใจที่อยากแบบได้ต้องการเลยมาเติมเต็มความสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองครับทีนี้ขันทีเนี่ยก็ทำไมครับจากราชวงศ์ฮั่นก็มีมาแล้วใช่ไหมทุกคนมีพัฒนาการมาต่อครับแต่จุดเปลี่ยนอีกอย่างเนี่ยก็คือในช่วงราชวงศ์หมิงทีนี้นะครับพอถึงช่วงราชวงศ์หมิงเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Lesbian ในวังหลังเนี่ยนะครับหรือว่าความสัมพันธ์เพราะอะไรครับทุกคนจะรู้อยู่เนาะว่าในราชวงศ์หมิงเนี่ยมีเป็นยุคทองของขันทีเลยนะครับเพราะว่าในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยเขามีการลดอำนาจของอ๋องลงแล้วเพิ่มอำนาจให้ขันทีแทนเพราะเขากลัวว่าพวกอ๋องหรือว่าเชื้อราชวงศ์เนี่ยจะรวมอำนาจแล้วมาโค่นบัลลังก์นะครับขันทีก็เลยกลายเป็นว่ามีอำนาจเยอะมากแต่ในทางกลับกันครับ ในสมัยหมิงเนี่ยแม้ว่าจะขันทีเนี่ยจะมีอำนาจเยอะก็จริงแต่ว่าไอ้เรื่องการกินกันในวังหลังเนี่ยถูกปราบปรามอย่างแรงมากครับโดยเฉพาะจูหยวนจางนะครับฮ่องเต้จูหยวนจางเนี่ยก็คือแบบพระองค์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าไอ้การที่ขันทีไปสนิทกับพระสนมมากไปเนี่ยคือฮ่องเต้อาจจะไม่ได้แคร์หรอกว่าแบบเธอจะไปมีกิ๊กอะไรอะแต่ฮ่องเต้กลัวกบฏครับเพราะว่าราชวงศ์หมิงเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่เขาว่ายังไงอะคือมีการกบฏเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเขาก็เลยกลัวนั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ยต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมห้ามขันทีเนี่ยสนิทเกินถ้าสนิทเกินไปหรือว่าแบบจับได้ว่ามีการแบบตีฉิ่งกันในวังหลังก็คือโดนหนักครับ แล้วหลังจากที่ราชวงศ์หมิงเนี่ยล่มสลายไปนะครับก็เป็นช่วงของราชวงศ์ชิง ราชวงศ์ชิงเนี่ยก็เหมือนว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะได้รับการอารุ่มอร่วยจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนมีการอารุ่มอร่วยมาตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิงแล้วนะครับแต่พอราชวงศ์ชิงก็คือมีอิสระมากขึ้นดังนั้นความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยมันก็กลับมาในวังอีกแล้วฮ่องเต้ก็ดูไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่อะครับเอาเป็นว่าถ้าไปเจอว่าฮ่องเต้องค์ไหนแบบใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษหรือว่าแบบมีคำสั่งชัดเจนเลยอ๋องจะมาอัปเดตนะครับถ้าใครทราบอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยเนาะแต่อย่างกรณีเนี่ยว่าแล้วมันมีประโยชน์อะไรตามมาหรือเปล่าระหว่างความสัมพันธ์ขันทีกับพระสนมเพราะเป็นที่รู้กันนะครับว่าพระสนมก็ไม่ใช่แค่รับใช้ฮ่องเต้เป็นวันๆแต่ว่ามันมีการเอื้อประโยชน์ให้กับที่บ้านนะครับมันมีเรื่องการเมืองอยู่ดังนั้นขันทีเนี่ยเมื่อสนิทกับพระสนมก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกันครับเช่นแบบว่าบ้านขันทีเนี่ยอ๋องจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับบางคนเนี่ยเขาเนี่ยคือการเป็นขันทีเหมือนเป็นการเสียชาติเกิดนะครับเพราะว่ามันคือตัดความเป็นชายทิ้งอะทุกคนในสังคมจีนเนี่ยคือเรื่องใหญ่แต่ว่าที่เขาต้องเข้าวังมาครับเพราะเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วไงคือตอนนั้นมันก็แบบคือจนก็จนสุดรวยก็รวยสุดอะครับในสังคมปักกิ่งตอนนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยบางคนที่เขาเข้ามาแล้วแบบหล่อหรือหน้าตาดีอะไรเงี้ยครับเขาก็บ้านไม่มีเงินการที่ไปตีฉิ่งกับพระสนมหรือว่าพระสนมโปรดเนี่ยเขาก็จะได้เลื่อนขั้นไปด้วยนึกออกไหมอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยที่บ้านก็จะสบายอะครับเหมือนแบบพระสนมได้เงินมาก็คือเปย์ให้เขาเขาก็เอาเงินไปเลี้ยงแบบพ่อแม่พี่น้องที่บ้านได้อย่างเงี้ยก็คือพากันเจริญนั่นเองก็ไปไปมาๆพูดถึงขันทีซะเยอะนะครับก็เอาเป็นว่ารู้กันนะทุกคนว่า Lesbian นี่ก็คือรวมถึงนางกำนัลด้วยนะครับว่าแบบนางกำนัลคนไหนที่สนิทกับพระสนมเนี่ยชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับแบบ happy เลยแหละ level up ส่วนพระสนมกับพระสนมถ้าดีลกันเองแล้วมีความสุขทางใจโอ้โหทีนี้บางทีก็อาจจะไม่ต้องพึ่งฮ่องเต้แล้วแบบว่าแบบฉันกับเธอเราก็อยู่ได้เราก็แบบชมนกชมไม้เราแบบ ได้เลยเพราะว่าแบบถ้าพูดตรงๆพระสนมที่เป็นไบเซ็กชวลเนี่ยมันก็มีนะครับแล้วการที่จะรอฮ่องเต้มาหาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบบ จะเจอไหมคือความหวังมันบางทีมันก็ดูริบหรี่อะครับเราแบบกินกันเองอาจจะง่ายกว่าอันนี้ก็เป็นความจริงที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับทุกคนแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับระหว่างนางกำนัลกับขันทีกับพระสนมนั่นก็คือว่าการได้กินข้าวดีๆครับ คืออะไรครับหมายความว่าปกติอาหารดีๆเนี่ยเขาจะมีการแบ่งในวังที่ชัดเจนนะครับอย่างเฟยเนี่ยก็จะได้ทานไข่ใช่ไหมผินจะได้แบบทานอาหารอีกอย่างตาอิ่งฉางจ้ายได้อีกอย่างซึ่งนางกำนัลกับขันทีเนี่ยแน่นอนว่าอาหารก็จะได้เป็นเกรดล่างไปอีกครับแต่ว่าการที่เราไปตีฉิ่งกับพระสนมเนี่ยมันก็การันตีละว่าปากท้องเราจะสบายครับเราจะได้กินของดีๆในทุกๆวันขันทีบางคนก็ถึงว่าไปลงครัวเลยนะครับแบบว่าแบบคือมันจะมีช่วงหนึ่งของพระสนมอะครับที่แบบว่าอาหารเนี่ยสามารถทำเองได้หรือว่าสั่งเองได้เขาก็สามารถสั่งให้ขันทีในตำหนักเนี่ยไปทำอาหารขันทีก็จะไปเรียนครับแบบว่าถามวิชานู้นวิชานี้เพื่อที่จะได้ทำอาหารอร่อยๆพออาหารอร่อยใช่ไหมครับพระสนมก็จะติดใจฝีมือละทีนี้ก็จะให้คนนี้แหละทำเรื่อยๆเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ก็จะเห็นว่ามันได้ประโยชน์หลายทางนะครับ อ่ะอ๋องก็ขอสรุปนิดนึงนะครับว่าคำว่า Lesbian ในวังหลังเนี่ยมันก็คือมาจากคำว่าตุ้ยฉือเนาะหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก่อนหน้านั้นอาจจะมีคำอื่นนะครับแต่ขอใช้คำนี้แล้วกันในคลิปนี้ก็คือแบบการทานข้าวนั่งโต๊ะแบบตรงข้ามกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่พัฒนากันมาซึ่งความสัมพันธ์หญิงหญิงหญิงกำนันพระสนมกำนันหรือว่าขันทีกับพระสนมเนี่ยก็คือมีมาตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นแล้วเนาะแล้วก็มีการแบบแบนกันเกิดขึ้นค่อนข้างจริงจังในสมัยราชวงศ์หมิงแต่ในสมัยราชวงศ์ชิงก็กลับมาปล่อยปละละเลยนะครับปล่อยไปเลยเนาะอีกทีนึงก็เรียกว่าไม่ว่าคนเนี่ยก็คือเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าไม่ว่าคนจะอยู่แบบตรงไหนเนี่ยถ้ากฎมันเข้มงวดเกินไปอะยังไงคนเราก็ยังต้องหาที่เติมเต็มทางหัวใจนั่นเองครับผมก็วันนี้จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากให้อ๋องเล่าตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรมาแชร์เนี่ยก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ